มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กองทัพไทยแถลงวีรกรรมกัมพูชาตีแผ่ไทม์ไลน์ลวงโลก วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากกรณีคณะผู้แทนทางการทูต ผู้ช่วยทูตทหารจาก ยี่สิบสาม ประเทศ และสื่อมวลชนไทยและต่างประเทศรวมกว่า หนึ่งร้อย คน เดินทางถึงจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเตรียมลงพื้นที่แนวชายแดนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชา ทางนี้ได้มีการตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงสถานการณ์ความขัดแย้ง ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้วย โดยในการแถลงดังกล่าวมีผู้ร่วมแถลงการคือนายรัฐชาลีจันทร์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ พันเอกพัฒนาพันมงคล กรมข่าวทหารบก พลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบก และพลตรีนรทิพย์โพยนอก รองแม่ทัพภาคที่สอง ทางนี้เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริง เกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตลอดจนแสดงบทบาทของกองทัพไทยในการรักษาอธิปไตย และดำเนินการอย่างสอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศ และเน้นย้ำความตั้งใจของไทยในการแก้ปัญหาโดยสันติวิธี และผ่านกลไกทวิภาคี กองทัพไทยจึงได้ทำการชี้แจงโดยมีประเด็นสำคัญดังนี้ หนึ่ง ลำดับเหตุการณ์และข้อเท็จจริง เมื่อต้นปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝ่ายกัมพูชาเริ่มใช้ยุทธวิธียั่วยุในหลายรูปแบบ เช่น นำพลเรือนที่เข้าพื้นที่พิพาท เผาสิ่งปลูกสร้างเชิงสัญลักษณ์ ขุดคูติดต่อ และลักลอบวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคล พี เอ็ม เอ็น สอง ในเขตไทย ทำให้ทหารไทยบาดเจ็บสาหัส สอง ราย ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มมีการปะทะด้วยอาวุธในพื้นที่ช่องบก ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กัมพูชาเปิดฉากยิงที่ปราสาทตาเมือนธม ตามด้วยการใช้ปืนใหญ่และจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงเข้าเป้าหมายพลเรือนไทย ลึกจากชายแดน สามสิบ กิโลเมตร เป้าหมายที่ถูกโจมตีรวมถึงโรงพยาบาล ปั๊มน้ำมัน โรงเรียน ร้านสะดวกซื้อ และหมู่บ้านในจังหวัดสุรินทร์ ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ และอุบลราชธานี ส่งผลให้มีพลเรือนนั้นเสียชีวิต และบาดเจ็บ อพยพราษฎรกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน สอง การตอบโต้ฝ่ายไทย ฝ่ายไทยดำเนินการภายใต้ ตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด ของกฎบัตรสหประชาชาติ การตอบโต้มีเป้าหมายชัดเจนเฉพาะเป้าหมายทางการทหารของกัมพูชา ไม่มุ่งรุกล้ำหรือโจมตีพื้นที่พลเรือน ย้ำหลักตามกฎหมายระหว่างประเทศ โดยฝ่ายไทยหลีกเลี่ยงการโจมตีจุดที่ฝ่ายกัมพูชาตั้งอาวุธในชุมชน แม้เป็นเป้าหมายทางทหารเพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียแก่พลเรือน สาม สถานการณ์ปัจจุบัน ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม้มีการตกลงหยุดยิงที่มาเลเซีย แต่ฝ่ายกัมพูชายังคงละเมิดข้อตกลง ยิงปืนใส่หลายจุดในจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดศรีสะเกษ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรวจพบฝ่ายกัมพูชาเสริมกำลังและใช้โดรนบินล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยอย่างมีนัยสำคัญ สี่ การตอบโต้ข้อกล่าวหาของกัมพูชา ข้อกล่าวหาก็คือไทยรุกรานและใช้กำลังเกินขอบเขต ข้อเท็จจริงก็คือไทยปฏิบัติภายใต้กฎหมายสากลและไม่ได้รุกรานก่อน ข้อกล่าวหาก็คือใช้อาวุธเคมี ข้อเท็จจริงก็คือเป็นเท็จโดยสิ้นเชิง ไทยเป็นภาคีอนุสัญญา ซี ดับเบิลยู ซี และภาพที่เผยแพร่จากเหตุการณ์ในสหรัฐเมื่อปี สองพัน ยี่สิบสอง ข้อกล่าวหาก็คือใช้ เอฟ สิบหก และ เอ็ม เค แปดสิบสี่ ข้อเท็จจริงก็คือไทยใช้เฉพาะอาวุธจำเป็นและเฉพาะเป้าหมายทางทหาร ภาพ เอ็ม เค แปดสิบสี่ ที่กัมพูชาเผยแพร่ เป็นระเบิดเก่าจากยุคสงครามเวียดนามไม่ใช่จากปฏิบัติการของปัจจุบัน ทั้งนี้สรุปได้ว่าฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มการใช้กำลัง ทั้งยังยิงใส่เป้าหมายพลเรือนอย่างตั้งใจและจงใจ ฝ่ายไทยปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด ไทยยึดมั่นในแนวทางสันติวิธีและขอให้ประชาคมระหว่างประเทศติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ขอเรียกร้องให้กัมพูชาหยุดการบิดเบือนข้อมูล และร่วมมือแก้ปัญหาผ่านการเจรจาทางการทูต ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ